Good morning วันที่ 3 ครับผม เย้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ไหน ครับโชเฟอร์ <laughs> ไปที่ ropeway นะครับ ropeway เนี่ยเขาเปรียบเสมือนเป็นเทือกเขาหิมาลัยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่ที่ผมดูรีวิวมาเขาบอกว่าสวยมากสวยมากจริงๆ ก็ลองไปดูว่ามันสวยกันขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังจะขับรถไปกันนะครับผมก็โอเค ตอนนี้ขับตามกันไปก็คือคันข้างหน้าจะเป็นคันของพี่แบงค์นะครับส่วนนี้ก็จะมีพี่ไม้แล้วก็เป็นคันคู่รักนะฮะ พวกเรามันเป็นคันคนโสดครับ ยกเว้นคนขับ นี่ โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ropeway เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าข้างทางวิวสวยอะไร เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูว่าข้างทางมันวิวสวยขนาดไหนนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะบอกว่าเราเข้าเมือง Frozen เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะหาเอลซ่าและแอนนานะครับว่าเขาอยู่ที่ไหน ใช่ไหมพี่บุ๊ก ตอนนี้เราหาเอลซ่าอยู่และแอนนาจริงๆทุกคน แต่นี่คือโอลิฟ อยู่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้บรรยากาศดู เอ้ย ถ่ายดู <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้ดู โอเค ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกระจกแล้วก็ดูกันไปเลยว่านี่คือความสวยงามของธรรมชาติในประเทศญี่ปุ่น โอเค ทุกคนตอนนี้เราถึง ropeway กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โห ทุกคนเดี๋ยวเราจะบอกว่า คือวิวแม่งคือสุด คือเมื่อวานเราคิดว่าสุดแล้วนะ วันนี้คือ โอ้โห ทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้โหรถครับรถ เดี๋ยวโอเคนะครับ เดี๋ยวผมกำลังเดินตามพวกพี่ๆเขาไปละ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับกล้องนะ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศข้างหลังนิดนึง คือจะให้บอกว่ามันสุดมากจริงๆ มันไม่ได้เหมือนอยู่เอเชีย มันเหมือนเราอยู่ยุโรปจริงๆ ใช่ไหม ดูดิ ทุกคน เวอร์อะเวอร์จัด โอเค ตอนนี้ก็กำลังเดินไปแล้วครับ น่าจะต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปทุกคนนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค คนกำลังเดินไปทางนู้นกันแล้ว เอาเรื่องนะหนักเมื่อกี้ตอนแรกผมเดินตอนแรกนะทุกคนเมื่อกี้ผมใส่มาแค่ไอตัวเนี้ย ตัวเดียว คิดว่าจะไหวสรุปไม่น่าไหว ไม่น่ารอดทุกคน โอเคครับ ก็เดี๋ยวกำลังเดินตามพวกพี่ๆเขาไปแล้วครับ ดูซิว่าเราจะไปดูบรรยากาศข้างบนว่ามันสวยมากขนาดไหนนะครับ ก็จริงๆเขาบอกว่าที่เนี่ยนะ หลายๆคู่รักนะเขามาถ่ายกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้ววิวมันดีมากทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่า ทางมันจะเป็นยังไง แต่เอาจริงๆนะ หนาวอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบ ข้างบนเขาอะเนาะ มันก็จะต้องเป็นหนาวอยู่แล้วแหละ แต่จริงๆดู โอ้ย กลับไปรอบนี้นะครับ ขอให้สปอนเซอร์เขา ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โชว์ตั๋วหน่อย ตอนนี้เรากำลังขึ้นสู่เทือกเขาหิมาลัย นะครับผม ก็จริงๆเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยสวยมากนะครับ เราต้องขึ้นกระเช้าไปถึงน่าจะเป็น2ต่อ เพราะว่าอันเนี้ยตกอยู่ประมาณคนละ 3,800 เยน ก็น่าจะตกประมาณ 700 ถึง 700 กว่าบาทของเงินไทยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเข้าแถวเพื่อขึ้นกระเช้าทุกคน กระเช้าอีกแล้ว ดูก่อนว่ารอบนี้จะเสียวหรือเปล่า แต่คิดว่าคงไม่เสียวหรอก เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเขาค่อนข้างน่าจะมีความแบบปลอดภัยอย่างสูงอยู่แล้วแหละ ก็ลองดูนะครับผมก็เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนขึ้นกระเช้าเลยเลยกันนะ โอเค โอเคครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นสู่กระเช้ากันแล้ว จริงๆก็เมื่อกี้ผ่าน คนตรวจตั๋ววันที่เรียบร้อยแล้วครับ
หิมาลัย
โอ้โห อันนี้คือกำลังเข้าขึ้นเขาเอเวอเรสต์นะฮะ เฮ้ย เราจะบอกว่ากระเช้าเขาดูสวยงามนะ มันเหมือนมันขึ้นได้ประมาณ10คนได้อะถ้าบนกระเช้า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่ครับกระเช้ากำลังมา
แล้วมันลง
เขากำลังลงมาทุกคน
หลบก่อนนะ Biuu หลบเขาต้องมา
อย่า
เขาต้องขึ้นมานี่
พวกเราทุกคนก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ที่จะขึ้นกระเช้าพร้อมกัน น่าจะขึ้นได้ประมาณ10คนหรือ20ได้เลยแหละ เอาจริง
เหมือนฟูจิอะเธอรู้ป่ะ
โอเคครับ ลองดูนะ
หรือแบบเที่ยวเดียว
โอเคทุกคน ไม่รู้ว่าเที่ยวเดียวจะขึ้นได้กี่คน เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเค ขึ้นกระเช้ากันมาแล้วครับ บ๊ายบายให้กล้องหน่อยฮะ ตอนนี้อยู่บนกระเช้ากันแล้ว เรากำลังขึ้นสู่เอเวอเรสต์ นะฮะ น่าจะอัดได้เยอะอยู่ น่าจะได้หลายคนเลย ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วครับว่า เราโอ้ระวังขึ้น ตอนนี้โดนเบียดฮะ จะสวยขนาดไหน ทุกคนเราถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้เย่อันนี้ชั้นแรกนะครับ กำลังลง เรากำลังลงแล้วครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ มันกำลังโคลงเคลง จริงๆ โอ้
ありがとうございました。
โอเคอาริกาโต โอเคครับ ตอนนี้เราถึงแล้วทุกคน บรรยากาศค่อนข้างหนาว หนาวจริงๆ แต่เมื่อกี้ระหว่างที่เราขึ้นกระเช้ามา เราจะบอกว่าวิวแม่งคือ โคตรดี ดีมากๆ โอเคครับกำลังไปละ กำลังจะ พวกเรากำลังเข้าสู่ เมืองแห่งหุบเขา หิมาลัย โอ้โห โอ้โห ที่นี่คือดีมาก โอ้ เอาเนี้ย ตอนเนี้ยคือประเด็นคือผมอะ รองเท้าผมจะอยู่หรือเปล่า เพราะว่ารองเท้า เอ้ย ขอให้รองเท้าผมอยู่ก็พอ เพราะเอ้ย ตอนนี้หิมะตกครับทุกคน หิมะตกแล้ว ตกมา หิมะตกขึ้นลงมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ ดีมากทุกคน จริงๆ ดีมาก ดีมาก ผมจะแพลนกล้องไปดูบรรยากาศรอบๆ ดีมาก ดีมาก โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังกลับเข้าไปหาเพื่อนๆก่อน หิมะตกครับตอนนี้ ครับ
ทำเป็น feel เหมือนเดิมปะหันข้างให้ดู
เดี๋ยวเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยถ่ายอีกทีนะ วู้ทุกคน อยู่กลางหิมะแบบสุดๆ ดู ยอดครับ เอาจริงๆเมื่อกี้ผมลื่นไปแล้วหนึ่งที โคตรเท่ ลื่นเฉย สุดยอด เป็นไง
ด้านนี้ เอ้ยเล่นผ้าหนาๆมันจะลื่นน้อยกว่า
เอ๊ะ
โอเค
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปนะจุดขั้นที่2 น่าจะใช้เวลาทั้งหมดผมเดาเอา 20 minutes
ไม่แดงว่ะ เล็บ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปสู่ขั้นที่2แล้วนะครับ หนาวมากเมื่อกี้เราไปเล่นหิมะกันเอาจริงหนาวแบบโคตร
มือไม่ใส่
ทุกคนดูใจแล้ว มันเป็นยังไงฮะ
เขาหายเปื้อนโกโก้ หายเปื้อนโกโก้
ทุกคนครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วโคตรหนาว เห็นเขาบอกว่า-2 องศานะตอนเนี้ย ดูดิทุกคน โอ้ คือหิมะตกหนักด้วย เพราะว่าน่าจะมองไม่เห็นวิวกันเลยครับ โอ้ หนาวมากดู พี่เบนซ์ โอ้ มหกรรมแห่งหิมะ สุดยอดนะครับ คือหนาวจริงหนาวจริง โคตรเอาเรื่องอ่ะ มันอยู่ใน Frozen Frozen ของแท้เลยเนี่ย โอ้ สุดยอด โอเคครับทุกคน สวัสดีในยามบ่าย 3:30ของประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้พวกเรากำลังขับรถกลับไปเมืองโอซาก้านะครับ ซึ่งพวกเราจะอยู่ที่โอซาก้ากันทั้งหมด 6 คืน ก็ เดี๋ยวไปดู plan กันว่าทำอะไรกันบ้าง ซึ่งตอนนี้กำลังขับรถกลับ เมื่อกี้เราจะบอกว่ามันหนาวมากโคตรๆเราไม่สามารถถ่ายได้นานมากขนาดนั้น แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในจุดๆนั้นได้นาน เพราะว่าไม่งั้นแล้วก็ มันจะแข็งนะฮะ หมายถึงตัว และนี่คือ โชเฟอร์เอ้ยแดงแล้ว เมื่อกี้ไฟพอดีเลยนะครับ
แวะปั๊มหรือเปล่า
อาจจะแวะแวะปั๊มเติมน้ำมันเรายังไม่ต้องเติมก็ได้มั้ง
เลี้ยว
เราไปเลยก็ได้ปะล่ะ
ให้เขาเลี้ยว
อ๋อเขาเลี้ยวอ๋อโอเค โอเคครับทุกคนก็จริงๆแล้ว เดี๋ยวเรากำลังขับรถเพื่อไปคืนรถกันนะครับ แล้วก็ ขึ้นรถไฟฟ้าไปที่พักก็คือเราพักกันที่ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่อยู่ในโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเป็นพวกพี่ๆเขาจองกัน ก็น่าจะเป็นบ้านพักแหละ โอเค น่าจะเป็น guest house เราจะพักกันที่นั่น 6 คืน ก็เรา 7 คนจะอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปถึงแล้ว Biuu จะถ่ายอีกทีแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราอาจจะถ่ายวิวข้างๆให้ดูไปนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราถึงที่พักกันที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ที่พักของเรา นี่จะบอกว่าทางเดินเข้าค่อนข้างแบบ มันเหมือนหนังในญี่ปุ่นอยู่นะ ดูดีมันคล้ายๆ แบบตอนที่เราดูหนังพวกการ์ตูนเอยหรือว่าหนังแปลงร่างมาสค์ไรเดอร์อะไรพวกนี้จริงๆผมเป็นคนชอบหนังพวกนั้นไงก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์บ้านกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านของพวกเรานะครับ ก็คือมีทั้งหมด 3 ชั้น โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาทัวร์กันเลย เป็นชั้นแรก นี่ก็จะเป็น นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นเลย สภาพเกือกของพวกเราเอง อันนี้จริงๆอ่ะจะบอกก่อนว่ามันเป็นห้องนอน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นชั้นล่างเนาะแล้วมันก็ติดกับประตูเลย เราก็เลยใช้ห้องเนี้ย เป็นเนี่ยแหละอย่างที่ทุกคนเห็นครับ เป็นการใช้วางกระเป๋าทุกคนนะครับ7คน เราก็จะวางกันในนี้หมดเลย มันก็จะมีเครื่องอะไรให้เรียบร้อย โอเค แล้วห้องนี้เป็นห้องต่อมาครับ ห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ก็คือเอาจริงๆก็คือเอาไว้แค่ ปัสสาวะและอุจจาระเท่านั้น ต่อมาครับ รีวิวอยู่ ต่อมาเรากำลังจะขึ้นไปชั้น2โอเค ตามขึ้นมาเลย อึ๊บอึ๊บโอเคครับชั้น2ขึ้นมาถึงแล้วของมันจะรกหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเราเพิ่งถึงกันเลยครับ โอเค นี่คือชั้น2น่าจะเป็นห้อง meeting แหละ ห้องประชุมเล่นเกมต่างๆนานาคือจริงๆพวกเรา7คนจะอยู่กันที่นี่ทั้งหมด6คืน ใช่ฮะ นี่ครับ ก็ให้ดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำครัว นี่มีที่ดูดฝุ่นด้วยทุกคน <laughs> คือก็ครบแหละ อ่ะ จริงๆนี่ก็ซิงค์เนาะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เตาแก๊ส เดี๋ยวถังขยะตู้เย็น ครบครับ ไมโครเวฟ มีหมดเลยนะ จริงๆจะบอกว่าในข้างในก็น่าจะมีครบแหละ โอ้ย มีช้อนส้อมให้ด้วยครับ นี่ โอเค มีครบทุกอย่างนะครับ มีจาน โอเค ครบเลย ในนี้ก็น่าจะมี โอ้อันนี้เปิดไงไม่รู้นะฮะหุยเหี้ยเกิดยังไงอะเกิดอะไรขึ้น <laughs> น่าจะเป็นที่อบอะไรสักอย่าง เฮ้ยไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมโอเคครับ ต่อมา อันนี้ห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำครับทุกคน ห้องน้ำก็จะมีเครื่องซักผ้า ห้องน้ำนี่จะบอกว่าหลังนี้มีห้องน้ำแค่เพียงห้องเดียว ห้องอาบน้ำนี่ ห้องอาบน้ำทุกคน มีอ่างแช่ได้ โอเค โอเค ไปห้องต่อไปกัน <coughs> ห้องต่อไป ห้องนี้ ห้องน้ำเช่นกัน ห้องฉี่ ห้องอุจจาระปัสสาวะนะฮะ โอเค
น่าจะมีข้างบนนะตัวเอง
Wi-Fi อยู่ชั้น2
ชั้นสองครับ
ต่อไปเรากำลังจะขึ้นไปสู่ bedroom ห้องนอนนั่นเอง โอเค ห้องนอนมีทั้งหมด three rooms 3 ห้อง ห้องซ้ายคือห้องของน่าจะเป็นพี่แบงค์พี่ไม้แล้วผมนั่นแหละ เนี่ยผมเอาอันนี้มา นี่ก็เป็นครึ่งจริงตู้เสื้อผ้า มันเหมือนห้องโดเรมอนเลยอะอันนั้นอะทุกคนเมื่อกี้ผมแอบปีนขึ้นไปแล้วแหละ จริงๆมันเป็นอะไรแบบลานว่าง น่าจะเป็นที่ดูดาว โอเคนะครับ ต่อมาเข้ามาที่ห้อง2ห้อง นี้คือห้องแห่งความรัก ห้องพี่เทนพี่อัดนะครับ เตียงคู่ โอเค ต่อมาห้องสุดท้าย สองพี่น้องตัวบีนะฮะ ห้องดีเลยอะห้องเนี้ยจริงๆอยากได้ห้องนี้มากเพราะมันเป็นเตียง2ชั้นด้วยทุกคน โอ้ดีมากอ่ะแล้วนี่ก็จะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า ใช่ตู้เสื้อผ้าจริงๆด้วย เฮ้ยมันเป็นห้องโดเรมอนจริงๆนะ โอเคครับ ก็จบการรีวิว ภายในบ้านหลังนี้ด้วยโครงการ B&B ใช่ไหมพี่อัด
ใช่ครับ
โอเคฮะ นี่คือผู้จอง โอเคฮะ
โอเค
ตอนนี้เป็นสิ่งที่น่าเครียดที่สุดเพราะว่า
ก็เดี๋ยว
ตอนนี้เรากำลังจะ
ยากแหละ
ทีนี้เดี๋ยวจะทำตาราง
เคลียร์เรื่องเงินกันที่เราเหมือนแบบ
พี่แบงค์ว่า
ของพี่แบงค์
ช่วยหารกันจ่ายกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับว่าแต่ละคนเครียดขนาดไหน
ชอบกดที่เป็นเลขให้หน่อย ค่าเช่ารถนี่ต้องคิดไหม
อืม
นี่คือความเครียดนะฮะ
หมายถึงว่า ไม่คิดดิ
ไม่คิดใช่ไหม
ใช่ค่ารถ
โอเคงั้นของพี่แบงค์
เดี๋ยวค่ารถแยกต่างหาก
พี่แบงค์1,000
แต่ผมน่ะสิ
1,000
ฉันน่ะสิเป็นเศรษฐีโอ้โห
บวก 25422
25422
จริงๆเงินไม่ค่อยเยอะหรอก
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่
กะจะไปเล่นสล็อต
25,422 เหรอ
ทุยพูดเล่นฮะ
25422ใช่ ค่าคืนรถ
เนี่ยครับ
อืม เท่ากับ26422
422แล้วก็ของ บิว
ครับผม
ของบิว300
อืม
บวก7878
อืม
บวก600
อืม
บวก17748
มาแล้วในธนาคาร
17748
48
และตอนนี้พวกเราทั้ง7คนก็ได้เก็บของกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือ สภาพฮะกำลังเดินออกไปเซเว่นครับไปซื้อของ ก็ หนาวเหมือนเดิมจริงๆโอซาก้าก็ยังหนาวอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ3องศาฟาเรนไฮต์เซลเซียส นะฮะ ตอนนี้กำลังเดินไป เดี๋ยวผมจะถ่ายให้บรรยากาศโดยรอบว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ให้ดูถนนซอยตรอกซอยบ้านเป็นยังไงนะครับ นี่คือพวกผมเหมือนนอนอยู่ในแบบ หมู่บ้านจริงๆอ่ะ นะครดูนะคนดูสิ จริงๆก็เป็น feel แบบ เหมือนอยู่ใน หนึ่งในซอยอะไรสักอย่าง แต่จริงๆผมชอบนะ มันดู feel ดิ มันหนาวมากเลยแหละ เอาจริงๆนะ